ซูซูตอนเดียว 2.5 ดีเซลเกียร์ธรรมดา นะจ๊ะ มีประกันชั้นหนึ่งให้ เพิ่งมาเลย เพิ่งมาอุ่นๆเลยมะ ยังไม่ได้เก็บงานนะ แต่ว่ามีประกันชั้นหนึ่งให้นะครับ เอาไปจัดการเองได้ เฮียบอกถ้าขายสภาพนี้เอาไปเลย165 165,000นะครับ หรือถ้าใครจะให้เก็บงานให้ก็ได้นะครับ หรือจะให้ผ่อนจัดเรื่องทำผ่อนก็ได้นะครับเพิ่งรถเริ่มปกติเริ่มคันนี้ ข้างในพร้อมใช้เลย เครื่องดีเครื่องดีเกียร์ดีอยู่นะครับ สีมีรอยนิดหน่อย มีประกันชั้นหนึ่งให้เอาไปจัดการเองได้นะครับ ถ้าสดสดเลยก็165 165,000นะจ๊ะ เอาไปเที่ยวเอาไปขนของขายของได้เลยนะจ๊ะ เครื่องดีอยู่ มาดูกันได้165,000ผ่อนได้ผ่อนได้นะ ใครจะมายื่นผ่อนได้เหมือนกันมา